กราบสวัสดีญาติมิตร ที่รัก น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก The Magician วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคนเกิดวันอังคาร ที่ 14 จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์วันดีเนี่ย วันดอกกุหลาบแห่งชาติ <laughs> ถ้าผมมีแฟน วันนี้ ผมจะซื้อ ข้าวเหนียวทุเรียน สัก2 กิโลให้แฟน แล้วก็ดอกกุหลาบ1 อัน นอกจากเธอจะได้ กุหลาบอันเป็นสัญลักษณ์ ของความรัก เธอก็ยังจะได้อิ่มกับทุเรียนที่เป็นของโปรดของเธอด้วยเพราะฉะนั้น วันแห่งความรักไม่ต้องให้แต่กุหลาบก็ได้ครับ1 2 4 5 6 7 8 9 10หรือคุณต้องการให้คนที่คุณรักจำคุณเป็นชั่วชีวิต ทุกครั้งที่หยิบของชิ้นนี้ที่คุณให้ เขาจะอยู่กับคุณหรือไม่อยู่กับคุณต่อไปในภายภาคหน้าแต่ทุกครั้งที่เขาหยิบของสิ่งนี้ขึ้นมาเขาจะนึกถึงคุณทันทีไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร และเมื่อไหร่ ของสิ่งนั้นที่ผมซื้อให้ก็คือ กางเกงในของเขา ทุกครั้งที่หยิบกางเกงในเขาก็จะนึกถึงหน้าผมทันที ดูดีไหมเนี่ยฟังดูดีไหม ผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง อมพนำ ล้ำลึก เมื่อวานแทบทั้งวันครับก็ ให้คำปรึกษาเรื่องความรักกับรุ่นน้อง รู้จักทั้งคู่นะครับ เกือบทั้งวัน ปัญหามันคือเรื่องนิดเดียวครับ เรื่องนิดเดียวนั่นคือ ฝ่ายหนึ่งอยากพูดแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากฟังแถมประชดประชันกลับ นะครับ เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเป็น10 ปีที่แล้ว จนมาวันนี้10 ปีผ่านมา ก็มาเข้าวงเดิม อีรอบเดิมเพราะว่าอะไรครับ การจะให้เรารักกันเราต้องพึ่งพาเราต้องให้ ความน่าเชื่อถือเราต้องให้ความสำคัญ แทบจะทุกเรื่องนะครับคนที่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับ วันแห่งความรักก็ขอพูดหน่อยนะครับ เมื่อ ฝ่ายหนึ่งต้องการบอกอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากพูดไม่อยากรับฟัง แถมก็เหน็บแนมประชดประชันกลับ สิ่งที่ได้ ปัญหามันสะสมมาตัวละนิดตัวละหน่อยจนกลายเป็นปี เป็น5 ปี 6 ปีจนเป็น10 ปี สุดท้ายคนที่ทนไม่ได้ก็ขอแยก นั่นคือคนที่อยากจะถามอยากจะพูดอยากจะบอก ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่อยากจะฟัง ไม่ชอบจะคุย ไม่คิดจะเปลี่ยนไม่คิดจะให้อย่างแท้จริง ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไอ้ฝ่ายพ่ายแพ้ก็เลยมาปรึกษาผม ผมก็จัดเข้าไปเขา ซะ2 ชั่วโมงเต็มๆ และยังบอกว่าวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะ วันความรัก ต่อให้มึงซื้อกุหลาบทั้งไร่อะ มาให้เขาเขาก็ไม่ชอบ เขาก็เฉยๆเพราะที่ผ่านมา10 ปีที่แล้วมึงไม่เคยให้ <laughs> เพราะฉะนั้น ผู้หญิงชอบอะไรที่มันแตกต่าง ชวนติดตามหรือเป็นอะไรที่ ประหลาดใจคาดไม่ถึงอึ้ง ตลอด เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆผมว่าเป็นนิสัยของคนส่วนใหญ่แหละ ถ้าผมรักใครสักคนหนึ่งหรือใครสักคนมาเป็นแฟนผม มันจะไม่เจออะไรที่ไม่เหมือนเดิมแทบทุกวันแหละครับ กฎของการตลาดง่ายๆยั่วให้รู้ แล้วทำให้รู้นิดหน่อย แล้วก็ทิ้งไป อ้าวทำไมนิสัยอย่างนี้ ก็เพื่อที่มันจะจำไงครับว่ามันอยากลุ้นเมื่ออยากลุ้นแล้วไม่ให้มันดูต่อ มันก็ต้องติดตามจนกว่าเมื่อไหร่จะเห็นเมื่อไหร่จะได้รับความ ที่มันอยากรู้นะครับ ส่วนน้องทั้งคู่ตอนนี้ผมก็บอกไป เมียมึงชอบกินทุเรียนมึงก็ซื้อทุเรียนให้มันไป อ้าวพี่แต่เขาให้กันดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบเป็นแดกไม่ได้ไงครับ แต่นี่ให้ด้วยความรักรักที่กินได้ด้วยแล้วก็ซื้อดอกกุหลาบให้มัน พร้อมกับข้าวเหนียวทุเรียนเป็น1 กิโลเป็นยังไง เออว่ะจริงพี่เออรักกินได้จริงๆด้วยใช่ แล้วนายก็ต้องทำอย่างนี้ไปบ่อยๆจนเป็นนิสัย เพื่อให้แฟนนายกลับมาชอบนายเหมือนเดิม นายต้องพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองถ้านายไม่พร้อมจะเปลี่ยน ก็เตรียมตัวอยู่โดดเดี่ยวได้ การทำงานขยันขันแข็ง ดูแลครอบครัว เมียอยากได้อะไรซื้อให้ โทรศัพท์ราคา 4-5 หมื่นก็ซื้อให้ด้วยเงินสด ผมก็บอกว่าต่อให้มึงซื้ออีกรุ่นหนึ่งราคาเป็นหมื่นเป็นแสน เต็มที่ก็ไม่เกิน2 เดือนมันก็เบื่อนะครับ เพราะมันไม่ใช่ความรักมันมีความลุ่มหลง เพราะฉะนั้นอยากจะให้รักยืนยาว มากกว่าลุ่มหลงก็ต้องให้ใจ ที่บริสุทธิ์เท่านั้น ให้อะไรก็ได้แต่ให้จากใจที่บริสุทธิ์ พอแล้ว <laughs> อ่ะผลวันอังคารครับอ้าว10 เหรียญครับพี่น้อง เอา The Moon ครับหลอนหลอน คิงเหรียญ ถ้าคุณคิดทัศนคติด้านบวก สิ่งที่บวกบวกก็จะวิ่งเข้าหาคุณ เห็นไหมครับ เห็นไหม เอ๊ะจัดเมนนี่ขึ้นหลายวันติดต่อกัน แปลกๆ สีไม้เท้า แปดจ้ะ The Fool ครับ ก็ไพ่ใหญ่คือ The Moon Judgment High Priestess แล้วก็ The Fool นะครับ ภาพรวมของคนเกิดวันอังคารตอนนี้นะครับที่เราดูอยู่นะ เราก็จะเห็นว่า ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ ภาพไม่ดีก็หายไป นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวาระนะครับที่อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ขึ้นมาเป็นเหรียญก็แสดงว่า ธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำงานการหน้าที่ จะของตัวเองหรือของเป็นลูกจ้างใครก็เถอะมันขึ้นเป็นเหรียญมันเป็นด้านบวกนะครับ ด้านบวกทุกเรื่องครับ10 เหรียญ เหลือเฟือต้นทุนสูงต้นทุนเยอะต้นทุนดีนะครับอันนี้ก็ มีหมา2 ตัวเห็นไหม เกี่ยวอะไรกับหมา <laughs> ในความเป็นจริงความเพียบพร้อมของคนที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับจะเลี้ยงสัตว์สัก ชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็น หมูหมากาไก่ แมวงูตะเข้ หรือหมีแพนด้าอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือคุณต้องมีความพร้อม พร้อมในที่นี้หมายถึงว่า คุณต้องมีฐานะพอสมควร พื้นที่ที่คุณจะใช้เลี้ยงเขามันก็ต้องมีพื้นที่ให้เป็นธรรมชาติของสัตว์ชนิดนั้นที่คุณเลี้ยงนะครับให้มันมีอยู่กับอะไรอะ ธรรมชาติของมันนะครับที่เขาวาดหมามา2 ตัวนั้นคือเขาพร้อมมากนะครับสามารถเลี้ยงหมาได้อย่างสบายหมาจะไม่ถูกจับคงจะไม่ถูก เอาเชือกคล้องคอไว้หรือเอาโซ่คล้องคอไว้ หมาจะอยู่อย่างธรรมชาติอย่างสุขสบายนะครับนี่คือความเพียบพร้อม อ่ะมาดูกันนะครับภาพรวมๆนะครับ The Moon นี่ยังเป็นตัวปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับนั่นคือการคิดวิตกกังวลไปก่อนว่าจะเกิดนู่นจะเกิดนี่อะไรเงี้ย ทำไมไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมไม่คิดว่า อยู่ๆก็โชคดี ทำไมไม่คิดว่า อยู่ๆก็ได้รับรางวัล ทำไมไม่คิดว่า เราชนะได้ทุกปัญหาไม่คิดคิดแต่ด้านลบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เข้ามาจะเป็นด้านลบๆหรือสิ่งที่ไม่ดีมันก็ถูกดึงดูด ในภาษาของจิตวิทยา เขาให้บอกเราคือแม่เหล็กตัวเราคือแม่เหล็ก ครับแต่เราที่เป็นแม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กอย่างเราชอบดูดอะไรเราต้องการอะไรนะครับ ถูกไหมครับถ้าเราเป็นแม่เหล็กอ่ะ เจออะไรที่มัน ต่างขั้ว มันจะเข้าหากันแต่ขั้วเดียวกันมันจะดีกันออกนะครับ แต่กฎของการดึงดูด สำหรับจิตวิทยา คุณคิดว่าคุณเป็นแม่เหล็กดูดความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณ คุณเป็นแม่เหล็ก แห่งชัยชนะคุณก็จะมีแต่ชัยชนะเข้ามาหาคุณนะครับ คุณเป็นแม่เหล็กที่ผิดหวังอยู่ตลอด มันก็จะดึงดูดความผิดหวังมาตลอดให้คุณ เพราะฉะนั้น The Moon น่ะมันคือตัวส่งตัวกำหนดสถานการณ์ของคุณต่อไปนับแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่20ว่ามันจะเป็นยังไง ปัญหาอีกอย่างคือ8ดาบคน8ดาบก็คิดลบเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเก็บความลับไว้เยอะคือความรักความทุกข์ ความสุขอะไรเขาจะเก็บแบบเขาไม่ออกมาพูดให้ใครฟังครับไอ้8ดาบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยปัญหาคนส่วนใหญ่ปัญหาของโลกเนี่ยมนุษย์ในโลกนี้ก็คือมีปัญหาแล้วไม่แก้ทันที นะครับปล่อยปละละเลยปัญหานะครับ อย่างน้องเมื่อวานผมก็บอกว่าต่อไปนี้ว่าจะเกิดปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะงอนหรือทะเลาะกันภายใน24ชั่วโมงต้อง จัดการปัญหานั้นให้จบแล้วก็ใช้ แล้วต้องดีกันต้องพูดกันห้าม มึนไม่พูดต่อกันเกิน24ชั่วโมงมันเป็นกฎวะกฎอะไรวะพี่ กฎให้ทำความรักมันสดชื่นไงให้มันอยู่กันอย่างมีความสุขไงหรือไม่อยากอ๋ออยาก <laughs> อยากก็ทำซะ มันยากเพราะมึงคิดว่ามันยากทั้งที่ยังไม่เคยทำถูกไหม ถ้าคิดว่ามันง่ายมันก็จะง่ายนะครับ ที่ผมชวนพูดเนี่ยว่าผมมองไพ่แล้วผมยังตีความไม่ออก ไพ่มันเหมือนตีกันมั่ว อ่ะ เมื่อมั่วมาเราก็มั่วไปนะครับ Judgment น่ะเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยน อะไรบางอย่างในชีวิตเราที่แบบคนละเรื่องคนละราวไปเลยนะครับ Judgment น่ะมันแปลว่าโลกเป็นอะไรอ่ะ เวรกรรมก็ได้ไพ่เวรกรรมไพ่วาระครับเมื่อคุณทำดีคุณจะได้ดีคุณทำชั่วคุณจะได้รับความชั่ว คุณลงทุนลงแรงมาในการสร้างรายได้สร้างอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้กลับคืนก็ช่วงนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของ ภาพรวมนะครับทีนี้มาดูภาพรองลงมาคือเรื่องการงานดับแรกมีสี่ไม้เท้านะครับการงานถ้าสี่ไม้เท้าถือว่าการงานที่มันมั่นคง นะครับ มันมั่นคงนะครับฟังให้ดีมันมั่นคงเราไม่มั่นคงหรอก <laughs> เพราะถ้ามันไม่ชอบเรามันมั่นคงมันถีบเราออกเราก็ไม่มั่นคงแล้ว <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นคงในแบบที่ อาจจะเป็นธุรกิจครัวเรือนก็ได้แต่เป็นอะไรที่ทำกับครอบครัวทำกับผัวกับเมียกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การงานไม่น่าจะมีปัญหานะครับต่อมาคือเรื่องการเงินนะครับมี10เหรียญมีคิงเหรียญนะครับคิงเหรียญนี่มันไพ่พ่อค้าไพ่เจ้าสัวเนี่ยคือ สะสม เงินไว้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็คือคิงเหรียญ นั่นหมายถึงว่าแม้แต่ความคิดลบของคุณน่ะ ในสมองคุณทัศนคติของคุณต่อให้คุณมีคิดลบขนาดไหนมันก็สร้างเป็นเงินเพราะคิงเหรียญมันขึ้น คุณเอาไปแต่งเพลงให้แม่งให้เศร้ากันน้ำตานองทั้งประเทศเลยก็ได้คุณจะไปแต่ง นิยายขายก็ได้ทำบทประพันธ์ก็ได้ คุณ จะแต่งให้มันออกมาหลอนผีแบบ วิ่งกันหัวตั้งก็ได้ มันแปลว่า เป็นช่วงที่อะไรทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้หมดความคิดและทัศนคติของคุณไฮพีทนี่ก็เป็นเจ้าแห่งความคิดเหมือนกันนะครับล้ำลึกลึกล้ำมากงี่เง่าเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจนะครับผู้หญิงไฮพีทนะแต่น่ารัก อยู่ใกล้ๆแล้ว อยากกระโดดถีบ ทุก5 นาที เพราะไฮพีทจะเป็นผู้หญิงประเภทอารมณ์ดีนาทีเดียวนะครับไม่จำนะครับเง่าแต่ใจ คนน่ารักก็อย่างนี้แหละครับก็ต้องเอาแต่ใจอ่ะผู้หญิงสวยผู้หญิงน่ารักก็เอาแต่ใจอย่างนี้นั่นแหละ นะครับการเงินก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะมี10 เหรียญนี่ มีทั้งครอบครัว เหมือนถึงพ่อแม่ เรามีพ่อแม่รวย หรือครอบครัวเราเองเรามีสามีหรือเป็นภรรยาเราก็มีฐานะในการ ทำมาอาชีพทำมากินเราก็สร้างฐานะได้แบบมั่นคงนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินนะครับมีปัญหาเรื่องความคิดมากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องความรักแววมันออกตรงไหนครับนี่ครับ8ถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่เดินออกแล้วหันหลังแล้วกูไม่เอาแล้วกูเบื่อ ก็แค่แยกไประยะหนึ่งนะครับ แต่ judgment ในเรื่องของความรัก มันยังแปลว่าคุณพบคนที่ถูกใจ คุณอยู่ๆคุณก็ปิ๊งอีน้องคนนี้ คุณก็ปิ๊งโอ้โหพี่คนนี้แบบอ่ะ ใช่หมดอะ แล้วสองถ้วยมันแปลว่า รักแรกพบคุณอาจจะเกินรักแรกพบ แล้วมีปัญหากับคนที่พบมาไม่ได้แรกพบมานานแล้ว จะตีความว่าความรักเป็นที่เรื่องของเบื่ออยากถ้าคนที่โสดอยู่นะครับคนที่โสดก็มีแวว สูงที่จะเจอคนที่ถูกใจนะครับ อาจจะเป็น รักที่ไม่เปิดเผยอาจจะเป็นผู้หญิงที่ นี่แหละตามหามานานแล้วหุ่นอย่างกับนางแบบ แบบ ใช่ครับแต่มันอย่าลืมนะว่ามันเป็นไพ่ ลึกลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ยไพ่ตัวเนี้ย คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นไพ่เมียน้อยนะครับ ความรักของคนบางคนมันไม่ได้เปิดเผยนะครับเปิดเผยไม่ได้นะครับ มันก็จะคือความรักที่เป็นไฮพีทเหมือนกันก็คือเมียน้อยอ่ะเมียน้อยผัวน้อยใช่หมดอ่ะที่มันเปิดเผยไม่ได้ คือคนเขามองไม่ออกคุณมีผัวหรือคุณมีเมียหรือเปล่านั่นแหละครับมันก็คือไฮพีทไม่จำเป็นจะต้องเป็นเมียน้อยเสมอไปนะครับเป็นอะไรที่ คบกันอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องอยู่ด้วยกันนานๆเจอกันทีแล้วมันมีความสุขกว่าก็ควรจะเป็นงั้นซึ่ง8ถ้วยในความรักของ8ถ้วยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ปัญหาคือคุณช่างวิตกช่างกังวลเกินไปในเรื่องความรักนะครับ พักผ่อน นอนหลับ ท่องเที่ยวออกเผชิญโลกเปิดโลกใหม่ ให้มันถ่ายแลแจ่มใสอย่างที่ผมบอกว่า โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะ มหาสมุทรแห่งความคิด ทั้งลึกทั้งกว้าง ฉะนั้นผู้หญิง ถ้าคุณรักใครสักคนหรือชอบผู้หญิงใครสักคนผู้หญิงแบบเนี้ย ต้องการแค่การเอาใจใส่แค่นั้นเองแล้วก็ ไม่ลืมสิ่งสำคัญที่เขาจะจำผู้หญิงเขาจะขี้จำมากนะครับ ความรักก็ ยังถูไถไปกันได้อยู่ไม่ถึงกับย่ำแย่ ถ้ามันจะไม่ดีมันก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ คิดไปเองว่าไม่ดีคิดไปเองว่าเขาแอบมีนู้นแอบนี้หรือคิดว่าเขารักคุณน้อยลงหรือเขาใส่ใจคุณน้อยลง ความคิดแบบนี้คุณคิดแล้วคุณมีความสุขขึ้นใช่ไหมล่ะถ้ามีความสุขคุณคิดต่อไปแต่ผมว่าไม่สุขหรอก <laughs> ต่อมาเรื่องสุขภาพก็เนี่ย ไมเกรนสายตาความดันอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นโลหิตในสมองตีบในสมองแตกใช่หมดตัวนี้ นี่โรคเวรโรคกรรมไอ้นี่ โรคของความเบื่อเบื่ออยากอยากคาราคาซังกลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นไพโพล่ากลายเป็น panic เป็นได้หมด The Fool คือตัวคำตอบนั่นคือ พระเจ้าใช้เวลา6วันในการสร้างโลก ในการที่ สร้างธรรมชาติสร้างคนสร้างสัตว์สร้างสายน้ำสร้างทะเลขึ้นมา พระเจ้าใช้เวลา6วันในการเอามนุษย์ มาวางไว้บนโลก แล้วให้มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด แล้วก็เก็บความสุขของมนุษย์ให้มนุษย์หาให้เจอ พระเจ้าทำไมทำงานก็6วันเพราะจริงๆในความเป็นจริง คุณทำงานไม่มีวันหยุดเลยเท่ากับคุณไม่ได้ใช้เงินที่คุณหามาเลย เท่ากับคุณไม่เคยจะเปลี่ยนชีวิตวิถีชีวิตคุณเลยนะครับ ที่บอกว่าพระเจ้าทำงาน6วันเพราะให้รู้ว่าแม้แต่พระเจ้ายังทำงานแค่6วันอย่างน้อย1สัปดาห์เขาก็ยังหยุด1วัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ความทุกข์ความเครียดความสุขความสบายมันของคู่กันถึงจะคนละขั้วแต่มันจะมีอยู่ทุกผู้ทุกคนนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับเกิดวันอังคารนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีไม่ว่าเรื่องการเงินการงานความรักของคุณนะครับถ้าคุณกล้าเปิดใจแล้ว ถีบไป2ตัวนี้ออกไปจากชีวิตคุณนั่นคือปัญหาเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำซากเรื่องที่มันแก้ไม่จบคุณถ้าคุณยังแก้ไม่ได้คุณก็ปล่อยมันให้ยุ่งๆมันอยู่งั้นแหละอย่าไปยุ่งกับมันมากเดี๋ยวมันแก้มันยิ่งไปกันใหญ่ นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับคุณเห็นไหมครับปัญหาเรื่องของ judgment เนี่ย judgment มันคือลิขิต วันตัดสินวันชี้ชะตาอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าอะไรมันเกิดขึ้นอะไรที่มันดูไม่ชอบมาสากลหรือมันดูแบบว่าประหลาดแบบไม่เคยเจอแล้วก็เจอนั่นแหละครับไพ่ judgment เตรียมอ้าแขนรับได้เลยนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นมาจนถึงนาทีนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยใจจริงนะครับที่ผมมีช่องแล้วก็มีคนดู ยังไงผมก็ต้องทำหน้าที่นี้ไปด้วยความสุขนะครับ คนดูมากดูน้อยไม่เป็นไรครับถือว่า ผมมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นมีบางอย่างอะไรที่ ทำให้คนอื่นมีความสุขได้ผมก็พร้อมที่จะ ส่งต่อให้นะครับ นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ นิ้วน้อยๆจะเป็นนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อยอะไรก็แล้วแต่ กดติดตามกดถูกใจกดแชร์แค่นี้พลังใจผมก็จะมาอือซ่าแล้วนะครับ โชคดีวันแห่งความรัก ของนางโบสถ์วินเซนต์วาเลนไทน์ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ